กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมจะไม่ขอลงในรายละเอียด ของหลายมาตรา เพราะว่า ผู้เสนอร่างแก้ไขในครั้งนี้ มีรายละเอียดของมาตราย่อย มากมาย แต่จะขอพูดภาพรวม ในบางเรื่อง บางประเด็น ที่เห็นว่าสำคัญ ผมขออนุญาต นำข้อสรุป บางประการ ที่ท่านสวคำนูนสิทธิสมาน ได้สรุปไว้ทั้งหมด15ประการด้วยกัน ขอนำมาเพียง2ประการครับท่านประธาน เพื่อจะได้อภิปรายในภาพรวม ของสองเรื่องใหญ่ๆนี้ ที่ท่านสรุปไว้เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญ ที่ผู้ร่างเสนอมา 1. รวมศูนย์อำนาจของประเทศไว้ที่สภาผู้แทนราษฎร โดยโอนอำนาจของรัฐสภามาไว้ที่สภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด ซึ่งรวมทั้งอำนาจที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้ โดยกำหนดให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะผู้ตรวจการ3ชุดคือ คณะผู้ตรวจการกองทัพ คณะผู้ตรวจการศาลและศาลรัฐธรรมนูญ และคณะผู้ตรวจการองค์กรอิสระ และคณะประกอบแต่ละคณะประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน10คน ย่อๆพอได้ความว่า ให้สสเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ในรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากัน ประการที่สอง ที่ท่านสวคำนูนสรุปไว้ ลดทอนความเป็นอิสระของศาล โดยมีบทบัญญัติห้ามศาลรัฐธรรมนูญและศาลทั้งปวง วินิจฉัยหรือพิพากษารับรอง การรัฐประหาร และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น จากการรัฐประหาร และห้ามศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยขัดขวางการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆอีกมากพอสมควร แปลว่า ให้สสเข้าไปเป็นกรรมการในศาลยุติธรรมไปตุลาการศาลปกครอง รวมทั้งเป็นผู้ตรวจการศาลและศาลรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ ยังมีประเด็นสำคัญอื่นๆดังที่ผมกราบเรียนและมีเพื่อนสมาชิกจากซีกสวได้อภิปรายไปบ้างแล้ว ถ้าเรามาดูเอกสารนะครับท่านประธานครับ เอกสารประกอบการเสนอร่างของคณะผู้เสนอ เขาเขียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับ ถ้าท่านสมาชิกทั้งหลายได้มีโอกาสอ่านนี้จะเห็นเจตจำนง ความประสงค์ของคณะผู้เสนอร่าง พุ่งเป้าตรงไปที่ ขอคนละชื่อ หรือระบอบประยุทธ์ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 เพื่อ หรือระบอบประยุทธ์ ใช้คำว่า5ลอลิงครับท่านประธาน ล้ม วุฒิสภาเดินหน้าสภาเดี่ยว ได้ อภิปรายกันไปแล้ว โละ ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระ ปฏิรูปที่มาอำนาจการตรวจสอบ เลิก ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนปฏิรูปปลดโซ่ตรวนอนาคตประเทศ ล้างครับท่านประธาน ล้างมรดกรัฐประหาร หยุดวงจรอุบาทขวางประชาธิปไตย นี่คือ5ลอลิงครับท่านประธาน ผมอ่านทั้งมวลแล้ว จากข้อสรุปของเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาที่ทำความเข้าใจกัน ได้ใจความจากการเสนอร่างของคณะผู้เสนอนั้น มีด้วยกัน4 ก 5 กไก่ครับท่านประธาน 5 กไก่ครับ การเสนอร่างดังกล่าวมานั้น 1มาจากการเกลียด สอง มาจากการโกรธ สาม มาจากการกลัว และสุดท้าย เกิน การร่างดังกล่าวนั้นเกินไปเกินกว่าความเป็นจริงเกินลงกาครับท่านประธาน ทำไมผมพูดอย่างนั้นครับท่านประธานครับ คำว่าเกลียดนั้นแปลว่าเอาละผมจะไม่พูดถึงสวที่ผมดำรงตำแหน่งโดยตรง ท่านจะมองอย่างไรท่านว่ากันไปแล้ว แต่การเสนอดังกล่าวนั้น เสนอมาจากการเกลียดสว เครือข่ายของประยุทธ์ ที่ท่านใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับ และ คนที่ตั้งสว โกรธ ผมขออนุญาตว่าที่ท่านเสนอมาอย่างนี้ เป็นตรรกะที่มาจากความโกรธ ศาลรัฐธรรมนูญทำไมตัดสินคดีพรรคพวกตัวเอง โดนอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ใช่พรรคพวกของตัวเอง เป็นเครือข่าย ของอีกฝ่ายหนึ่งจะโดนอีกอย่างหนึ่ง ที่อภิปรายกันมาเมื่อสักครู่นี้ แม้แต่ล่าสุด กกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญ อ่านดูแล้ว ซ่อนลึกของเจตนานั้นมาจากความโกรธ กลัว ถามว่ายุทธศาสตร์ชาติ20 ปีเนี่ยมาพูดกันอยู่อย่างนั้น เขาก็บอกว่ามันแก้ได้ มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะไปผูกมัดรัดคอกันไว้20 ปี เราพูดกันอยู่อย่างนั้นนะความจริงเขาบอกแก้ได้ตามสถานการณ์ถ้าท่านไปอ่านและฟังจากการชี้แจงแถลงมา ดูจากกฎหมาย ท่านก็ไปสร้างความกลัวกับ โซ่ตรวนยุทธศาสตร์ชาติ20 ปี แผนปฏิรูปประเทศ ล้าง อันนี้ผมใช้คำว่าเกินไป แน่นอนครับมรดกรัฐประหารถ้ามันเลวร้ายเนี่ยเราก็ควรจะล้าง แต่สิ่งที่ท่านกำลังจะเสนอมานั้น ต้องการล้างทั้งคนทั้งการกระทำและทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น ท่านใช้คำว่าเป็นมรดก ผมว่าประเทศนี้ถ้าเอาความคิดอย่างนี้มาใช้กันนี่อาจจะต้องฆ่ากันล้างเผ่าพันธุ์ทั้งหมด เพราะตลอดระยะเวลา7 ปีเนี่ย แต่ละคนที่ดำรงตำแหน่งอธิบดีปลัดกระทรวง เครือข่ายที่ท่านพูด บางยุคบางสมัยคนหนึ่งเป็นรัฐบาล ก็มีเครือข่ายมาจนกระทั่งทุกวันนี้ พยายามที่จะสืบทอดกันมา แบ่งสีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน เกินไปหรือเปล่า เอาละครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมว่าข้อเสนอรัฐธรรมนูญที่ท่านเสนอมาฉบับนี้ มาจากชุดความคิด2ประการครับท่านประธาน ประการแรก ชุดความคิดที่ว่า คนที่มาจากการเลือกตั้ง ที่มาจากประชาชน เป็นคนดีที่สุด และคนที่มาจากการเลือกตั้งที่ท่านบอกว่าเป็นคนดีที่สุดนั้น ต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในแผ่นดินนี้ ไม่ได้หมายความทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องนะครับ แต่ตามที่ท่านเสนอมานั่นแหละ สอง ชุดความคิดที่สองครับท่านประธาน คนที่ทำการปฏิวัติรัฐประหาร เป็นคนเลว ต้องล้มล้างไปให้หมด ต้องปฏิเสธศาลต้องปฏิเสธ ประชาชนต้องลุกกันขึ้นมาต่อต้าน ทุกภาคส่วนต้องปฏิเสธและเหยียบย่ำไปให้ในที่สุด นี่ชุดความคิดสองความคิดครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ ผู้เสนอกฎหมาย ที่มาชี้แจงเนี่ย ด้วยความเคารพครับ ผมไม่มีเจตนาที่จะไปโต้แย้งต่อแนวความคิดของท่าน แต่เรามาพูดกันด้วยเหตุด้วยผล ผมว่าท่านมองโลกท่านมองด้านเดียวครับท่านประธาน เรียนผู้เสนอเลยครับว่าท่านมองมุมเดียวมองด้านเดียว มองโลกสวย มองบริบททางการเมืองแบบอุดมการณ์เกินจริง ถ้าเป็นสินค้าเรียกว่าโฆษณาเกินจริง มิใช่บริบททางการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้ และประการต่อมาครับท่านประธาน การที่มองว่าผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นสสอบต.อบจ.เทศบาลหรือองค์กรใดก็ตามที่มาจากการเลือกตั้ง ในความเห็นของคณะผู้เสนอ เห็นว่าดี เป็นใหญ่ได้ เพราะมาจากประชาชนจึงต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ได้ ด้วยความเคารพครับท่านประธาน ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ผมเห็นด้วยต่อแนวคิดนี้ว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งต้องเป็นใหญ่ แต่ท่านไม่ได้มองให้ครบถ้วนรอบด้าน บริบทในสังคมไทยบริบททางการเมืองไทยในขณะนี้ มันบริสุทธิ์ผุดผ่องนวลละอองดังทองที่ท่านคิดหรือเปล่า ผมว่าท่านมาจากการเลือกตั้งผู้เสนอบางท่าน ท่านอาจจะรู้ว่าเบื้องหลังของคนที่ลงเลือกตั้งด้วยกันเนี่ย มาอย่างไร ขออนุญาตผมไม่ได้ตำหนิผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ในสภาเนี่ยมีการกล่าวหากันมีการฟ้องร้องกันมีการพูดกันในสภาทั้งในและนอก ว่าคนนั้นมาจากอิทธิพล คนนั้นมาจากเงินทอง คนนั้นมาจากอำนาจ คนนี้มาจากธุรกิจการเมือง ที่กล่าวหาฟ้องร้องกันตั้งแต่เลือกตั้งคราวที่แล้วขณะนี้ก็ยังคาอยู่ที่คดีที่ปปช.หรือที่ศาลก็มีครับ ท่านประธานครับ การใช้อำนาจ ของผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง ทุกระดับที่มาจากการเลือกตั้ง ท่านประธานครับผมกินเวลาของพวกเราเองครับ
ครับ
ท่านประธาน
ท่าน สรุปได้เลยครับ
อย่าเพิ่งเตือนผมเลยก็ได้เพราะเวลาของพวกเราเอง ทราบว่ามีเพื่อนบางท่านก็บอกคุณวันชัยเอาเวลาผมไปได้
ครับเชิญต่อครับ
เพราะเรามี5 ชั่วโมงครับท่าน การใช้อำนาจก็มีให้เห็นครับท่านประธานคนที่มาจากการเลือกตั้ง อบต.อบจ.เทศบาลเยอะมากครับคดีที่มีการทุจริต ระดับรัฐมนตรีก็ติดคุกติดตารางกันเยอะนะครับ ปัจจุบันก็ยังติดคุกกันอยู่ก็มีนะครับ นี่คือเรามองบริบทด้านเดียวว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งนี่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นการเลือกตั้งที่สุจริต การใช้อำนาจที่สุจริต รัฐธรรมนูญฉบับของผู้ที่เสนอมานี้ ถูกต้องใช้ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ อีกชุดความคิดหนึ่ง บอกว่าคนที่ทำการปฏิวัติรัฐประหารนั้น เป็นคนเลวเป็นคนชั่วต้องล้มล้างต้องเหยียบย่ำต้องไม่ให้มีที่ยืน ผมเห็นด้วยครับท่านประธาน ว่าอยู่ๆแล้วคุณไปลากปืนลากรถถังมาปฏิวัติมายึดอำนาจเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องครับท่านประธาน แต่เรารู้เบื้องหลังไหมครับท่านประธาน เราดูมูลเหตุของการปฏิวัติรัฐประหารกันบ้างหรือเปล่าครับ เราอย่ามองแต่ภาพที่เห็นครับ สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่เห็นเป็นดังที่เราเห็นครับ ทำไมต้องปฏิวัติ ทำไม ใครให้ปฏิวัติ ผมว่าถ้าการเมืองเราเข้มแข็งการเมืองเรามีเสถียรภาพไม่มีการโกงไม่มีการทุจริตไม่มีการกระทำใด ที่ผิดกฎหมายใช้อำนาจในการแสวงหาประโยชน์ คณะทหารที่ไหนกล้าปฏิวัติ ผมอยากจะดูครับคณะทหารที่ไหนกล้าปฏิวัติ บางประเทศท่านประธานเห็นใช่ไหมครับ แค่ปฏิวัตินี่ได้ไม่เกิน24ชั่วโมง เพนแล้วครับท่านประธานต้องทิ้งทั้งรถถังต้องทิ้งทั้งปืน แล้วบ้านเราเนี่ยแหละครับท่านประธาน ถ้าประชาชนไม่ยอมให้ปฏิวัติเพราะการเมืองเราแข็งการเมืองเราดี ให้มีทางหรอกครับนี่คือเรามองมุมเดียว แล้วแม้กระทั่งเรามองถึงการสืบทอดอำนาจท่านประธาน อย่างที่เราเห็นเป็นปัจจุบันในขณะนี้ ก็อยู่ได้เพราะประชาชนครับ ถ้าสสพรรคการเมืองไม่เอาตูมเนี่ยนะครับไม่มีทางหรอกครับสวจะไปทำอะไรได้ คิดดูให้ดีครับทั้งหมด มาจากประชาชนให้อยู่ มาจากประชาชนให้สืบทอดอำนาจถ้าท่านจะพูดกันอย่างนั้น แม้แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถ้าสสไม่ยอมสักอย่างครับก็อยู่ไม่ได้ นั่นแปลว่าประชาชนเนี่ยเขายอมให้มีการกระทำอย่างนี้ และจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ อย่ามองเฉพาะการกระทำต่อหน้าแล้วท่านว่า เลวชั่ว
ท่านวันชัยครับคือ
ครับ
ที่สมาชิก อภิปรายไปทุกท่านเนี่ยเกินเวลาทั้งนั้นนะครับ ผมกลัวว่าถ้าเกินเวลามากๆคนข้างหลังอาจจะไม่ได้นะครับเพราะเข้าชื่อกันเยอะมากนะครับ ท่านสรุปได้แล้วครับ
ถ้าท่านประธานไม่เตือนนี่ผมจะสรุปพอดีเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ อารมณ์กำลังไปเลยครับ ท่านประธานครับถ้าเราพิจารณากัน ต่อข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและบริบททางการเมือง ดังที่ผมได้กราบเรียนต่อท่านประธานมา จะเห็นว่าการเสนอแก้ รัฐธรรมนูญครั้งนี้ของคณะผู้เสนอนั้น มองไม่ครบวง มองไม่รอบด้านและก็มองเพียง ด้านเดียวมุมเดียวเท่านั้น มันใช่เวลานี้ไหม มันใช่กับสถานการณ์ตอนนี้ไหม ผมว่าควรเสนอแก้แบบไร้อคติ เอาบริบททางการเมืองเป็นตัวตั้ง แน่นอนท่านอาจจะบอกว่าเป็นวัคซีน ชุด1ชุด2ชุด3อะไรก็ตาม แต่วัคซีนที่เสนอมานั้น มันเป็นวัคซีนที่ ไม่เหมาะ กับสถานการณ์ของบ้านเมืองในขณะนี้ เพราะเป็นข้อเสนอที่เต็มไปด้วยโลภะโทสะและโมหะ ผมขออนุญาตกราบเรียนเป็นประการสุดท้ายว่า แม้ท่านจะเสนอให้สวชุดนี้อยู่ต่อไปก็ตามในรัฐธรรมนูญที่ท่านแก้ ผมก็มิอาจที่จะรับ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ ด้วยเหตุผลดังที่ผมกราบเรียนมาตั้งแต่ต้น กราบขอบพระคุณครับ
ครับ